สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Omakase Me Channel คอนเทนต์ตามใจฉัน ปี 2022 นะคะ เป็นปีที่มีอนิเมะงานคุณภาพโลดแล่นภายในปีนี้ไว้อย่างมากมาย และก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ปี 2023 นี้แอดจะพาทุกคนมาสรุปรายชื่ออนิเมะที่มีกำหนดการ on air ภายในปี 2023 นี้ รวมถึงอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมก่อนที่ทุกคนจะไปเขาน์ดาวน์ปีใหม่กันนะคะ งั้นมาเริ่มกันเลย 1. สุขาวดีอเวจี ว่าที่อนิเมะมามืดแห่งปีเลยก็ว่าได้นะคะ ด้วยเนื้อเรื่องที่มีกลิ่นอายของสมัยเอโดะ โดยอาจารย์ผู้แต่งเรื่องนี้เป็นผู้ช่วยอาจารย์คนวาดเรื่องเชนซอแมน อย่างคุณยูจิคาคุ และสตูดิโอที่รับงานนี้มาทำนั่นก็คือ MAPPA Studio เช่นเคยนะคะ โดยมีกำหนดฉายในช่วงเดือนเมษายนปี 2023 นี้นี่เอง 2. Spy Family อนิเมะที่โด่งดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับประโยค
スパイミッションワクワク。
โดยอนิเมะซีซั่น1ทั้ง part 1และ part 2ก็ได้ฉายจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในที่สุดก็ไม่ต้องรอเก้อกันอีกต่อไปเพราะภาค 2 จะมาในปี 2023 นี้ และมีภาค The Movie ในปีเดียวกันด้วย โดยจะเป็นเนื้อเรื่อง original ที่จะไม่มีในมังงะ และยังได้อาจารย์ผู้แต่งอย่างอาจารย์เอนโดทัตสึยะมาเขียนบทให้เองเลยด้วยนะคะ สรุปก็คือในปี 2023 นี้ Spy Family จะมีทั้งอนิเมะภาค 2 แล้วก็ภาค The Movie นั่นเองค่ะ 3. Boruto Naruto Next Generation โดย Boruto เนี่ยก็จะมีภาคใหม่ซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องของ part ของซาสึเกะในชื่อบทที่ว่า Sasuke Resident ซึ่งจะ run ต่อในเนื้อเรื่องของโบรุโตะที่กำลังจะฉายอยู่ในตอนนี้นะคะ โดยจะเริ่มฉายภาคของซาสึเกะในเดือนมกราคมปี 2023 นี้นั่นเอง เรื่องที่ 4 ต่อมานะคะอนิเมะวัยเด็กของใครหลายๆคนนั่นก็คือเรื่องโปเกมอน โดยจะเริ่มฉายในวันที่ 13 มกราคมปีนี้ ฉายยาวไปประมาณ 11 ตอน หลังจากนั้นก็จะเริ่มภาคใหม่ต่อ โดยก็จะมีการเปลี่ยนตัวเอกเป็นริโกะและลอย ถือว่าแอบใจหายเหมือนกันนะคะ ที่การ์ตูนที่พวกเราเคยดูตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็จะมาถึงภาคสุดท้ายแล้ว หลังจากที่เราได้ร่วมเดินทางมาด้วยกันกว่า 25 ปี 5. คิมิสึโนะยาอิบะซีซั่น 3 หลังจากภาคแรกนะคะ ได้สร้างปรากฏการณ์ซื้อยาคูไปกันทั่วบ้านทั่วเมือง กับภาค 2 ที่หลายคนโดนทางอุซุยตกไปแบบนับไม่ถ้วน ในภาคนี้จะเป็น part หมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเองค่ะ ส่วนงานภาพนับได้ว่าซีซั่นก่อนๆทำไว้สูงมาก แต่ว่าถ้ายังอยู่ในมือของ Ufotable ก็คาดหวังผลงานไว้ได้เลย โดยมีกำหนด on air ในช่วงเดือนเมษายนปี 2023 นี้นั่นเองค่ะ เรื่องที่ 6 บุนโกสเตรด็อกหรือในชื่อไทยคือ คณะประพันธกรจรจัด โดยเนื้อหาที่จะฉายในปี 2023 นี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาในซีซั่นที่ 4 โดยจะเริ่มฉายรอบปฐมทัศน์ในเดือนมกราปี 2023 นี้นั่นเองค่ะ 7. บลีชเทพมรณะภาคสงครามเลือดพันปี หลังจากที่อนิเมะ part 1ได้ฉายจบไปในปี 2022 ก็ถือได้ว่าจบลงได้อย่างสวยงามและน่าประทับใจมาก และหลังจากที่ฉาย part ที่ 1 จบไป ก็มีข่าวออกมาแล้วค่ะว่าอนิเมะใน part ที่ 2 นี้จะเริ่มฉายในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2023 นี้นั่นเองค่ะ 8 Tokyo Revengers หลังจากที่อนิเมะภาคแรกได้ฉายไปก็เกิดกระแสความนิยมกันอย่างล้นหลามไปเลยทีเดียว จึงได้มีซีซั่นที่ 2 คลอดออกมานะคะ โดยจะเริ่มฉายตอนแรกในวันที่ 7 มกราคมปี 2023 นี้ พิเศษตรงที่ว่าอนิเมะซีซั่น 2 นี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างดิสนีย์และโคดันชะ จึงทำให้พวกเราเนี่ยจะได้ดูซีซั่น 2 on air ผ่านทางแพลตฟอร์ม Disney Plus และนี่ก็เป็นอนิเมะบางส่วนที่จะฉายในปี 2023 นี้นะคะ แต่ที่การันตีได้เลยก็คือปี 2023 นี้จะเป็นอีกหนึ่งปี ที่พวกเราจะต้องอยู่ดูอนิเมะเรื่องโปนให้ได้เลยสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ แอดจะแบ่งเป็น 2 part ก็คือลงในวันสิ้นปี 2022 แล้วก็คลิปใหม่ก็จะมาในปี 2023 ก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนช่องน้อยๆหัดเดินของพวกเรา แอดจะพยายามทำคอนเทนต์ให้ดียิ่งขึ้น และจะพยายามจัดสรรเวลา work life balance ให้ได้นะ เพื่อที่จะได้มีเวลาโฟกัสกับช่องด้วย ก่อนจะจากกันไปเขาน์ดาวน์ในปีนี้ แอดก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง กินข้าวอร่อยทุกมื้อ ตื่นมามีแรงในการออกไปใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ และก่อนที่จะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะให้ช่องน้อยๆหัดเดินของพวกเราเติบโตไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ Happy New Year 2023 นะคะ บายค่ะ ฟิว.